สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch ของเรานะคะ จะพาไปอัปเดตดอกไม้ที่บ้านซัมเมอร์นะคะ วันนี้อุณหภูมิที่สวีเดนอยู่ที่ สิบเจ็ด องศานะคะ แล้วก็มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพื่อนๆ บางทีก็ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อยู่แต่ว่าเวลาไหนนะคะ ถ้าช่วงเช้าก็จะอากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้ว อากาศก็เลยร้อนขึ้นมานิดนึง อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด องศานะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะ ดอกไม้ที่นุชว่านี้นะคะ ชื่อว่าดอกยัสมินนะคะเพื่อนๆ เป็นภาษาสวีดิชนะคะ ตอนนี้นุชอยู่ที่บ้านของลิซ่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้ที่บ้านเรา เราก็ต้องเดินผ่านที่เดิมนะคะ ซึ่งเป็นทางลัดที่นุชเคยเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุชกำลังจะเดินกลับไปที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูดอกยัสมินกันนะคะ คราวที่แล้วที่นุชเคยมาถ่ายดอกไม้แถวนั้นให้ดูแล้วก็ถ่ายติดๆไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มันออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะ นุชก็เลยอยากจะแยกออกมาเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณหลังบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นดอกไม้ที่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ออกดอกสวยอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ออกดอกสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ โอ้ยขอโทษ อันนี้ไม่ใช่ดอกยัสมินที่นุชจะให้ดูนะคะ ดอกยัสมินอยู่นี่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ คือดอกยัสมินนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ออกดอกสวยดกเลยค่ะเพื่อนๆ สูงไปถึงข้างบนเลยนะคะ อันนี้ถ้าชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยนะคะ คือต้นยัสมินเนี่ยนะคะเพื่อนๆ มันมีหลายสีนะคะ สีขาวก็มี สีชมพูก็มี คือเหมือนเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าชื่อหลักๆจะก็คือชื่อยัสมินนะคะ เดี๋ยวนุชจะค่อยๆให้ดู ทีละส่วนนะคะเพื่อนๆ ของที่บ้านนุชจะเป็นสีชมพูนะคะ ถ้า ชื่อเต็มๆของเขาต้นนี้ก็คือ rosa jasmin buske นะคะ rosa แปลว่าสีชมพูนะคะ แล้วก็ jasmin ก็เป็นชื่อ ส่วน buske ก็คือเป็นไม้พุ่มนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เรา เราเดินไปดู ช่อนี้กันบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ช่อนี้เราถ่ายใกล้ๆได้สบายเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากๆเลย ไม่รู้ว่า จะเปรียบว่าเป็น ดอกอะไรที่เมืองไทยได้นะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆดูสิ สวยมากๆเลย แล้วต้นนี้ดอกอันนี้นุช ไม่ได้ปลูกเองเหมือนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ คือเจ้าของเดิมนะคะ โอ้ย ลมมันแรงค่ะวันนี้ เจ้าของเดิมเขาปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มันก็จะขึ้นเองนะคะ ขึ้นเองทุกปีตลอดเวลา แล้วก็ต้นใหญ่มากๆด้วยค่ะ ต้นนี้ ใหญ่ไปถึงข้างบนนู้นเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นี่ขนาดว่าเราตัดทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่า มันชอบมาบัง ต้นไม้ต้นอื่น คือนุชจะบอกว่ามันชอบห้อยมาบังต้นไม้ต้นอื่นที่เราปลูกนะคะ เราก็เลยต้องตัดมันทิ้งไปบ้างค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย สวยมากเลย คือเจ้าของบ้านหลังเดิมเนี่ยนะคะ รู้ใจนุชมากๆเลยนะคะ ว่านุชนี่ชอบดอกไม้สีชมพู <laughs> แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ มันบังเอิญมากกว่า เราบังเอิญได้มาอยู่บ้านที่เจ้าของเดิมเขาก็อาจจะเป็นคนชอบ ดอกไม้สีชมพูเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เรา ไปดู กิ่งข้างบนกันบ้าง นี่เราดูกันแบบว่าให้จุใจเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าดอกไม้มันเยอะมากๆเลยค่ะ มันก็ผัดกันอาทิตย์นี้ดอกอันนู้นบาน อาทิตย์นั้นดอกอันนี้บาน สลับสลับกันไปนะคะ บางทีมันเพิ่งออกนิดหน่อยนุชก็ไม่อยากมาไม่อยากมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ รอให้มันแบบว่า เออ ออกเต็มที่ก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะ เอาดอกไหนดี เข้าไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็สวยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว นุชจะ เดี๋ยวเราดูดูครบทุกส่วนแล้ว นู่นขึ้นไปข้างบนนู่นยังไม่หมด เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุชจะ ถอยไปนะคะ แล้วก็ถ่ายให้ดูไกลๆนะคะว่า รวมแล้วทั้งต้นเนี่ยมันสูงขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเห็น เห็นมันทั้งหมดได้ไหมนะคะ อันนี้ก็ ถอยมาค่อนข้างไกลแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ คืออันนี้ก็คือ น่าจะเรียกเรียกว่าออกดอกเต็มที่แล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปดอกยัสมินอันนี้นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ นุชก็อยากจะให้ เพื่อนๆได้ดูดอกไม้แต่ละชนิด เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย นุชจะถ่ายแบบว่ารวมๆกันสเปะสปะไปหมดนะคะ ตอนนี้ก็จะพยายามหาชื่อดอกไม้ แต่ละชื่อ มาให้นะคะ เท่าที่หาได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เราไปถามเจ้าของ เจ้าของเขาเองก็คือ คนประเทศนี้เองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าดอกไม้มันชื่ออะไรนะคะ ส่วนหลังบ้านตรงนี้นะคะ ก็คือ ดอกยัสมินเหมือนกันนะคะ ตรงนี้คือบริเวณด้านหลังของบ้านเหมือนกันนะคะ คือถัดจาก จัสมินต้นใหญ่มานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่นุชถ่ายให้ดูคือ ต้นนี้นะคะ แล้วก็เรื่อยมาถัดมานะคะ ก็คือยัสมินเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้นนี้ต้นเล็กกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเราดูดอกแล้วเนี่ย มันจะดอกคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เนี่ยค่ะ สีชมพูสวยเหมือนกันเลย คือเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ นี่ก็ออกดอกเต็มที่แล้วเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือ ยัสมินต้นเล็ก ส่วนอีกต้นคือยัสมินต้นใหญ่ ค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปดอกยัสมินก็คงจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปของนุชนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนุชด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับดอกไม้สวยๆอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself.